สวัสดีจ้า แฟนมีดโต้ตาแว่นทุกคน มา มื้อนี้พ้อยายนงอีกแล้วนี่ค่ะ พ้อกับยายนงคือเก่านั่นละนี่ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งนี่ค่ะ ยายนงพามาเบิ่งมีด อันนี้ค่ะ มีดแรมโบ้นี่ค่ะ อันนี้คือมีดแรมโบ้ เฮ็ดจากเหล็กแหนบนี่ค่ะ มีดแรมโบ้อันนี้ลูกค้าเพิ่นสั่งว่าให้ขัดครึ่งใบนี่ค่ะ ลูกค้าเพิ่นบอกว่าให้ยายนงขัดให้ครึ่งใบ เดี๋ยวยังจับให้เบิ่งนี่ค่ะ เฮ็ดจากเหล็กแหนบเด้อค่ะนี่ เบิ่ง แรมโบ้ขัดครึ่งใบ เฮ็ดจากเหล็กแหนบ เบิ่งสันหนาค่ะ สันหนา 6 มิล ยายนงสิถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ ยายนง เบิ่งสัน สันหนา 6 มิล เอาไว้เบิ่งเนาะ เบิ่งคักๆ อันนี้ลูกค้าเพิ่นบอกว่า ยายนงเฮ็ดแรมโบ้ให้แหน่ ยายนงจัดให้เลยเด้อค่ะ ลูกค้านี่ ยายนงจัดให้แล้วนี่ สั่งว่าเอา 3 คูณ 13 นิ้วนี่ค่ะ 3 คูณ 13 นิ้ว ราคา 800 บาทนี่ค่ะ อันนี้แรมโบ้นี่ขัดครึ่งใบ ลูกค้าเพิ่นสั่งว่าให้ยายนงขัดครึ่งใบ ยายนงจัดให้แล้วเด้อลูกค้า นี่ แรมโบ้ขัดครึ่งใบ 3 คูณ 13 นิ้ว ราคา 800 บาท อันนี้ค่ะ เบิ่งหม่องด้าม อันนี้เป็นด้ามประกบเด้อค่ะ นี่ลูกค้าเพิ่นสั่งมาว่าให้เฮ็ดเป็นด้ามประกบ ยายนงบ่ได้เฮ็ดด้ามให้ เพราะว่าลูกค้าเพิ่นสั่งมาว่าเพิ่นเฮ็ดด้ามเอง นี่ค่ะ ตรงนี้คือเฮ็ดเป็นด้ามประกบ เอาไม้ประกบ เพิ่นสิไปเจาะฮูเองนี่ค่ะ เหล็กแหนบมันเจาะยาก ยายนงบ่มีแนวเจาะเนาะ บ่มีเครื่องเจาะ เจาะฮูให้ลูกค้าเพิ่นไปเจาะเอง เพิ่นสั่งมาว่าให้เฮ็ดแต่นี่ใบมีดให้ ตรงส่วนด้ามนี่ เพิ่นสิไปเอาไม้ประกบ แล้วเพิ่นสิเจาะฮูเอง นี่ค่ะ ยายนงจัดให้แล้วเด้อลูกค้านี่ แรมโบ้นี่ ราคา 800 บาท 3 คูณ 13 นิ้ว ราคา 800 บาท นี่ค่ะ ด้ามก็เป็นด้ามไม้ประกบ ลูกค้าเพิ่นสิเฮ็ดใส่เอง นี่ค่ะ เพิ่นสิเจาะฮูนี่นะ เจาะฮูเอง เฮ็ดด้ามเอง ยายนงจัดให้แล้วเด้อจ้ะ นี่ ยายนงให้เบิ่งอีกรอบ เพิ่นสั่งมาว่า สันหนา 6 มิล นี่ค่ะ เบิ่งสัน สันหนา 6 มิล แล้วเพิ่นบอกก็ขัดครึ่งใบ จัดให้แล้วค่ะ ก่อนสิส่งลูกค้า ก่อนส่งลูกค้า ยายนงก็มารีวิวให้เบิ่ง เพราะว่าลูกค้าเพิ่นสั่งว่าเฮ็ดแล้วให้รีวิวให้เบิ่งนำแหน่ สิได้ติหม่องใด หม่องใดก็ติมาได้ บอกมาได้ นี่ ยายนงแก้ไขให้ได้หมด นี่ ยายนงจัดให้แล้วนี่ นี่ค่ะ ลูกค้าทางไกล แรมโบ้ ด้ามไม้ประกบ ลูกค้าเห็นแล้ว ลูกค้าทางไกลทางไกล ลูกค้าทุกๆ คนที่เห็นแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตาแว่นยายนงนำแหน่เด้อค่ะ นี่ อยากได้มีดแรมโบ้แบบนี้ อยากได้ด้ามประกบ หรือว่าด้ามเป็นกัน หรืออยากได้แรมโบ้ด้ามเป็นกันก็โทรมาได้ โทรมาหายายนงได้ที่ 093-496-3852 นี่ โทรมาหาตาแว่นยายนงได้ ว่าอยากได้มีดแรมโบ้ด้ามประกบแบบนี้ หรือว่าด้ามเป็นกัน สั่งมาได้เลยค่ะ ยายนงจัดให้ ยายนงจัดให้ตามคำเรียกร้องของลูกค้า สั่งแบบใดจัดให้ได้หมดค่ะ รับประกันคุณภาพ รับประกันความคม ความเข้า คมกริบ เพราะว่าทุกชิ้นงานยายนงรับประกัน เฮ็ดจากเหล็กแหนบ อีกรอบ สั่งมาได้เลยว่าสิเอาด้ามแบบเป็นกันหรือด้ามประกบ หรือสิเอาสันหนาเท่านั้นเท่านี้ เอา 5 มิล 6 มิล สั่งมาได้ ยายนงจัดให้หมดค่ะ นี่เฮ็ดแล้ว สุบแล้ว ยายนงก็เอามารีวิวให้เบิ่งตามที่ลูกค้าเรียกร้อง ตามที่ลูกค้าต้องการ ตามที่เพิ่นสั่งมาเนาะ ลูกค้าเพิ่นสั่งมานี่ ยายนงมาเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว รีวิวให้เบิ่งแล้วนี่ค่ะ ทุกชิ้นงานเฮ็ดด้วยเหล็กแหนบ เห็นแล้วก็อย่าสะลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ลูกค้ายายนงมาเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว รีวิวให้เบิ่งแล้ว สำหรับมื้อนี้ ยายนงก็พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะนี่ ยายนงพามาเบิ่งแรมโบ้ขัดครึ่งใบแล้ว มื้ออื่นอย่าสะลืมติดตามเด้อค่ะ ว่ายายนงสิพาเบิ่งอันใด อย่าลืมติดตามคลิปต่อไป ว่ายายนงสิเฮ็ดอันใดให้เบิ่ง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า